นี่เนี่ยงาบไปกินในน้ำเลย
ใช่เลย
มันโหดมากไหมนุ่น ไทโรซอรัสตัวไหนโหดสุดสีเหลืองจาก Jurassic World The Game หรือ Jurassic Park The Game สีน้ำเงินลายดำ
สีน้ำเงินลายดำเก่งกว่า
มันโหดเนาะเป็น Jurassic Park The Game
ใช่
โหดกว่าสีเหลืองอีกเนาะ
ใช่
ตกลงมันแบ่งกันไหมไทโรซอรัสตัวนี้มันกินเจ้าวันอายเนี่ย ทีเร็กซ์ตัวเนี้ย
ทีเร็กซ์ตัวนี้มันกิน
มันก็โดนไทโรซอรัสกินใช่ไหม
ใช่ มันต้องโดนไทโรซอรัสกิน
มันต้องอยู่ทะเล
ใช่
มันเอาไปกินข้างบนหรือเอาไปกินในน้ำ
ลากไปกินในน้ำเลย
ดูมันพูดนะ นี่เนี่ยงาบไปกินในน้ำเลย
ใช่เลย
มันโหดมากไหมเนื้อมันแตกเลย
ใช่
โหดไหมเนี่ยไทโรซอรัสมันก็แบ่งเนื้อ
เหมือนพี่ช่างชอบลากไปกินในน้ำเลย
ใช่ มันก็แบ่งกันไหมเนี่ยสองตัวเนี่ยทั้งสีน้ำเงินกับสีเหลือง
ฮะ สีไหนนะ
สีน้ำเงินกับสีเหลืองมันก็แบ่งกันไหมเนี่ยมันจะกินเนี่ย
แบ่งกันมันต้องแบ่งกันกิน
โมซาซอรัสมาแล้วตัวนี้มีสีน้ำเงินกับสีส้มเป็นสีทองตัวนี้ N2 ตัวนี้เป็นสีส้ม N1 เป็นสีน้ำเงิน
ใช่
ตัวนี้โหดกว่าสีส้มกับสีน้ำเงิน
สีส้มกับสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
แต่มันโหดกว่า
สีน้ำเงินโหดกว่าไหมหรือว่าสีส้ม
สีน้ำเงินโหดเข้ากับส้มนี่แหละแต่มันโหดกันแต่มันไม่ฆ่ากัน
อ๋อมันไม่ฆ่ากัน
มันเป็นมิตรนี่แหละ
มันเป็นมิตร
ตัวนี้มันเจอเจ้าวันอายแล้วมันก็แบ่งกันไหมเนี่ยเมื่อมันจะเอาไปกินในน้ำเนี่ย มันก็พูดว่าเอาไปกินในน้ำเลยเนื้อทีเล็กอร่อย วันอายก็ตายเมื่อมันโดนเจ้าโมซาซอรัสงาบเลย
ใช่แล้ว
มันว่ายน้ำโคตรเร็วมาก